มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดนะคะ วันนี้เสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เรามาเร็วกันนิดหนึ่งนะคะ เนื่องด้วยว่าเกรงว่ากลัวฟ้าฝนจะตกนะคะ นี่มาดูการขัดเท้ากันสักหน่อย มาดูการอาบน้ำขัดขานะคะ มาแล้ว อ่ะ ให้ดูให้ดู การอาบน้ำขัดด้านหลัง อ่า ขัดขาขัดเท้าค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย หรือสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะ วันนี้อยู่กับแอดเบียร์ทีมงานนะคะ แอดมินเบียร์ทีมงาน แล้วก็พี่ควานของเราวันนี้พี่ปลิว แล้วก็พี่โอ๊ตนะคะ พี่ปลิว นั่นเอง สวัสดีค่ะ นี่มาดูกันอาบน้ำหลังจากที่เราเห็นอาบด้านหน้ากันมาบ่อย แล้ววันนี้เรามาดู การอาบ ด้านท้ายกันบ้าง นี่ ขัดหางนะคะ ส่วนพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเราก็ยืนสบายๆให้พี่ควานได้อัดได้ขัด ได้อาบได้ขัด <laughs> ได้อาบได้ขัดให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ นี่อันนี้ก็คืองวงช้างนะคะนี่ ทำความสะอาดเก็บกวาดกันเรียบร้อยนะคะ ก็จากรายงานผลนะคะ หลายท่านเห็นไปแล้วนะคะ รายงานผลการตรวจสุขภาพนะคะ ในช่วงระยะเจ็ดวันเนาะ ในช่วงระยะเจ็ดวันนะคะ ของพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วก็รวมถึงผลตรวจจากทางแลบก็มาแล้วนะคะ ด้านหลัง พี่ควานบอกเหงื่อตกเลยทีเดียว ขัดการขัดหลังให้ช้างหรืออาบน้ำให้ช้างนี่ต้องใช้แบบ กำลังเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องใช้แรงเยอะอยู่ เอาเอาพี่ควานคนอุปกรณ์ เคลื่อนย้ายอุปกรณ์นะคะ วันนี้เราก็เปลี่ยนมุมกล้องกันบ้างนะคะ เปลี่ยนมุมกล้องกันบ้าง Good afternoon, Excellency, and welcome to our page, Thai Elephant Conservation Center under the Royal Patronage of the Forest Industry Organizations. And we are together with Saksurin. It's a bathing time, and the mahout show that he accept um, the mahout by bathing for him, rubbing on his leg.
And you can see, um, so now on the the result, we got the report from the vet about um, the blood test of Saksurin that we found no T B disease, we found no parasite from his blood, and all the things are
เอา เดี๋ยวดิ
like um, no problem with them. แน่โชว์ mini heart อีกแล้วอ่ะ <laughs> โชว์ mini heart อีกแล้วแน่หมุนงวงอันนี้เป็นท่าเตรียมนะคะท่าเตรียมท่าเตรียมพร้อมของเราพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะวันนี้วันอาทิตย์อยู่กับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นี่อาบน้ำเล่นน้ำสบายใจส่งเสียงอันหล่อเหลานะคะ น่าจะได้ยินกันชัดเจนนะคะน่าจะได้ยินกันชัดเจนนะคะ เข้าไปอาบให้นะคะ สบายตัวนะคะอันนี้ก็เป็นการทำความคุ้นเคยวันนี้อยู่ด้วยกันนะคะวันที่แปดแล้วนะคะวันที่แปดแล้วนะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะวันนี้อยู่กันวันที่แปดละวันนี้มีโอกาสนะวันนี้เราแอดมินได้อุปกรณ์นะคะที่จะเทคโนโลยีใหม่ ที่จะพาทุกท่านนะคะไปดูกองทรายของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์แบบใกล้ชิดนะคะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์มีอาหารมาเสิร์ฟถึงที่ banana.